สวัสดีเพื่อนๆ ชาว One Piece Bounty Rush นะครับผม เนื่องจากว่าตู้โทนี่ chopper มันเพิ่งเข้ามา ทีเนี้ยตัวเนี้ยมันดียังไง ผมบอกไปเลยนะ ว่าเป็นสาย sup สำหรับสีเขียว ซึ่งเป็นโซออนทั้งหมดมี 5 ตัวแล้ว หากใครต้องการเล่นโซออนนะย้ำเลยนะโซออนสายสีเขียว ตัวเนี้ยคุณต้องสุ่ม เนาะโอเค เดี๋ยวผมบอกคร่าวๆก่อนจะได้เข้าใจตรงกัน มาที่ ปุ๊บทั้งหมดสุ่มอยู่ที่ 250 เพชร เมื่อวานเนี่ยผมทำการสุ่มไปแล้วเนาะทั้งหมดว่าสรุปว่าอยู่ได้ที่เวล 80 อันนั้นช่างมัน แล้วเผื่อมีคนถามว่าเอ้ย และไอ้ตัวเนี้ยมันน่าเล่นไหม เอากันตรงๆก่อนนะ หลังจากที่ดู skill นู่นนี่นั่น ผมว่า แท้งมันไม่ได้ดีนะ คือมันยังไงดีอะเขตพิเศษ 10 วิ พวกเดียวกันจะยกเลิกสถานะผิดปกติ แต่ประเด็นตอนนี้สถานะผิดปกติมันไม่ได้มีผลอะไรไง ตอนนี้ที่คนต้องการคือแซง เนื่องจากว่าอย่างไคโดอ่ะ ธงเกิน 80% อ่ะ โดนแซงเล่นอ่ะ ตัดเลือดก็โดนอยู่ดี งั้นหมายความว่าแทบจะไม่มีผลเลย เอาง่ายๆ เนาะ ก็หมายความว่าไม่ดีนั่นแหละ จากที่ดูคือ skill คือไม่มีอะไรแบบดีเลยอ่ะ เป็นตัวสนับสนุนเพื่อฮิลหรอ มันก็ สายแท้งมันไม่ควรตายไหม แต่มันก็ตายอยู่ดีอะ ก็เลยดูแล้วไม่รอดอ่ะ จากที่ดีสุดของตัวนี้ก็หมายความว่าเป็น sup นี่ ซึ่ง sup สีเขียวตอนนี้สายโซออนทั้งหมดมีอยู่ 5 ตัวนะ แต่ผมมี 4 เห็นป่ะ เนี่ยมันมีผมมี 4 แล้วไงที่ขาดคือมาโก้นกไฟฟินิกซ์ตัวเดียวเท่านั้น แต่เดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีมาอีก โซออนยังไงก็มีอาจนะ แค่เดาไว้ว่าอาจจะเป็น chopper ร่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเป็น chopper Monster Point ที่ใส่ชุดซามูไรอะตอนที่สู้กับแจ็คอยู่ตอนเนี้ย มันอาจเป็นร่างนั้น แล้วก็เป็นหมัดเขียว ยังไงมันก็ต้องมีครบ 6 ตัว เนื่องจากว่าทุกสีเนี่ยตอนนี้มันมี 6 ตัวครบแล้วไงเนี่ยอย่างแดงนะครบละ สีฟ้า 1 2 3 4 5 6 7เนี่ยก็ครบแล้ว สีแดงอะเกินด้วย สีแดงมันมีแจ็คอีกตัวหนึ่ง สีแดงมีแจ็คด้วยนะ คือมันเกินไง สีฟ้าก็มีพอดีเลยมั้ง 1 2 3 4 5 6 7 ที่มันเกินเพราะไคโด เห็นป่ะ มันก็มีไง แต่ไอ้สีเขียวมันยังมีแค่ 5 เพราะฉะนั้นมีอีกแน่นอนเตรียมสุ่มกันได้เลย แต่เป็นตัวละครอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ อยากบอกแค่นี้แหละสำหรับสายซับสีเขียวโซออน ถ้าใครเล่นโซออน คุณต้องมีครับตัวนี้